ทานเอ่อเป็นกาแฟด้วยเป็นชาด้วยเป็นขนมเราก็มีผลไม้ก็ได้สินค้า
ชาติหอมกลิ่นตาลโตนดฮะเอาผลจากของตาลสุกที่ได้ตามบ้านนะฮะมามายีให้ออกเป็นทำขนมตาลเป็นห่อฮะก็เอามาทำเป็นไอศกรีมถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้วยเท่าไหร่อ๋อก็คือลูกละสิบบาท
ไม่ค่ะสีลูก
ใครตามสองคน
ผมมาคนเดียวครับชาญมากับช่องห้า
อ๋อชานมากับคู่ตอนชิลมาก
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวรอถ่ายตอนแกซื้อ
อันนี้กาแฟไหนอ่ะ เออ อันนี้หอม กาแฟนอกด้วย
ปกติของห้องแล้วถ้าอยากชิมเดี๋ยวให้น้องเลือกแล้วเดี๋ยวจะให้กลับบ้านไปครับ
หัวหน้าต้องลุก
ใส่ซาวเมลอนคือเมลอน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 
เมลอนเร็วเมลอน
เดี๋ยวให้น้องถ้าจะชิมเดี๋ยวให้น้องชงเลยหรืออยากชงเอง
อ๋อ มันเป็นเปลือกเมื่อกี้เราชิมกาแฟร้านนี้หอมนะ
ยังยังไม่หอมอ่ะ
พี่คะเอาแก้วชิมข้างล่างให้หน่อย
มาช่วย มาช่วยเลยมาเหนื่อยแล้วเว้ย
Process honey process dry process อันนี้เป็น washed ค่ะ
มันเกินห้าสิบบาทก็ใส่ส่วนต่างเท่านั้นเองเออตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่ห้าสิบบาทสวมแว่นตา นะอีกหนึ่งท่านขออนุญาตแจกให้ของคำเลยนะครับคุณบ้างจะใช้กลิ่นอะไรแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเดี๋ยวเล่นด้วยเป็นนะครับส่วนลดห้องพักนะคะที่เอ่อบ้านปลายฟ้านะครับสองท่านสองท่านแจกส่วนลดให้สำหรับสองท่านนะครับ มาเออมาบอกบอกคุณคุณเท่าไหร่
เออไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่หมดแก้วแล้ว
กลิ่นหอมดี
อยู่ที่บ้านครับ
เฮ้ยแต่ถ้วยนี่ขี่กันหมดล้วนๆนะ ไม่มีกาแฟนะ
เคยเคยไปอยู่ครับ
ถ้วยเนี่ย
อันนี้กลางนะครับ อันนี้กลางนะ
รสชาติรสชาติเป็นไงครับ
เข้มเลยนี่ขนาด
เปลี่ยนใจไม่ได้เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วอ่าที่บ้านผมครับหลังบ้าน
ตัวตัวที่ไปจับที่นู่น
ไม่ต้องไม่ต้องดีไม่ต้องขับรถขับตัวละตัวตัวละห้าหมื่นเองตัวละห้าหมื่น
แมวถือไปอันเนี้ย
จะไปหน้าเวที
มันนั้นมันใช่ใช่
มันมีลูกมันก็แม่มันอ่ะ
สวยดี